สวัสดีครับพี่น้องโนนธาตุบ้านเอง Channel ครับ วันนี้ก็มาเลี้ยงงัวครับอยู่ทงอยู่ทา ปล่อยมาเลี้ยงตามทงตามทาครับ ช่วงนี้ก็เขาบ่มีแล้วครับ บ่มีเหลือจากต้นแล้ว เกี่ยวหมดแล้วครับ แบนเนื้อเตือนแล้วครับมองไปทางใดก็ได้ เป็นที่เลี้ยงงัวไปแล้วครับ จากที่เคยมีเขาครับ เวลาแป๊บเดียวเกี่ยวหมดเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ปล่อยงัวปล่อยควายลงมา กินหญ้าตามทงให้ทงหน้าแล้วครับ หญ้าก็ช่วงนี้กำลังเขียวดีอยู่ครับ หญ้าหลายอยู่ ช่วงนี้ก็ มีฝนตกลงมาครับสองมือสามมือ ทำให้ฟาง เน่าเสียครับ จากที่ฟางงามๆครับ กลายเป็นฟางเน่าไปหมดเลย หาฟางยากแล้วครับปีนี้ ฟางหลายๆครับ ถือฝนครับ ตอนนี้งัวกำลังเล็มหญ้าอยู่ครับ ไก่เสียวเขาคอกแล้ว แต่ว่ายังกินหญ้าอยู่ ยามมื้อเช้านี่มีแต่เดินครับปล่อยออกมานี่เดินอย่างเดียวครับ ท้องไข่ออกปองแองแป้งครับ กินหญ้าอิ่มหลาย บ่อดหญ้ากินครับ อู้หมู่หนึ่งอยู่ไกลๆผมครับ หลายเจ้าครับเอามาเลี้ยงร่วมกัน หกเจ้าเจ็ดเจ้าแล้วครับ แต่ละเจ้าก็เจ็ดโตแปดโต คนละคนก็สิบโตสิบกว่าโต เมื่อเช้าตอนมาร่วมกันครับ เอาไปเลี้ยงน้ำกัน งัวที่เลี้ยงก็เป็นงัวไทยพื้นบ้านเขาเลยครับ ทนแรงทนฝนครับงัวหมูนี่ บ่ค่อยเป็นโรคง่ายครับ กลุ่มนี้ สีขาวเป็นส่วนมากครับ กลุ่มหนึ่งอยู่ไกลๆพุ่น ยังบ่ทันอยากเข้าคอกเลย กำลังกินหญ้า ด้วยความอร่อยอร่อย บ่ได้พ้อหญ้ามาโดนแล้วครับ ช่วงที่ทำนานี่ครับ กินแต่ฟางครับ หญ้าแห้ง บักสีหมอกครับ สีหมอกขี้ดื้อ ไปแล้วครับ ใกล้จะไล่ต้อนเข้าคอกแล้วครับ โอ้ยอีดำๆมันไปก่อนแล้วคุณ เดินเข้าบ้านแล้วครับคุณ อยากเข้าคอกแล้วไปแล้วครับ เดินตามทางเข้าบ้านแล้ว ขี่รถไล่งัวครับ ครับจบคลิปไปซ้ำนี้เลยนะครับเด้อ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ครับ ขอฝากช่อง YouTube ครับ ช่อง YouTube บ้านๆครับ ช่วยกดติดตามให้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอให้ร่ำรวยกันทองครับ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สวัสดีครับ